ในข้อ 12 นะครับเขาให้หาจำนวนของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็วิธีหนึ่งเนี่ยเด็กๆอาจจะทำเหมือนกับ ข้อ 11 คือนับจำนวนสามเหลี่ยมทั้งหมด คือไล่จำนวนสามเหลี่ยมทั้งหมด แล้วก็ค่อยมาคัดแยกว่าอันไหนเป็นหน้าจั่วนะครับ เนี่ยอย่าง ถ้าเทียบกันกับข้อ 11 นะมีด้านเท่ากัน2ด้านอันนี้เป็นหน้าจั่ว1อันละ2อันละ3อันละ4อัน5อัน ถ้าเทียบกับข้อเมื่อกี้นะครับนะคือใช้วิธีเดียวกัน กับการนับจำนวนสามเหลี่ยมธรรมดาแล้วค่อยมาแยกแยะว่าอันไหนเป็นหน้าจั่วกับวิธีที่2นะลองทำแบบนี้ดูนะครับมันบางส่วนก็อาจจะคล้ายๆกันบ้างเนาะ อย่างเช่นความยาวของด้านยาวสุดนะครับ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ รอบรูปเป็น24เพราะฉะนั้น ในแต่ละรูปนะครับความยาวของด้านยาวสุดเนี่ยที่เป็นไปได้ อาจเป็น8เป็น9เป็น10เป็น11ได้แต่เป็น12ไม่ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่เราควรรู้ครับ สำหรับสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้ารอบรูปเป็นคู่นะเมื่อกำหนดความยาวด้านเป็นจำนวนเต็มแบบนี้นะ ถ้ารอบรูปเป็นคู่ ความยาวฐานก็จะเป็นคู่ ถ้ารอบรูปเป็นคี่ ความยาวฐานก็จะเป็นคี่ ตอนนี้รอบรูปเป็น24คือเป็นคู่ เพราะฉะนั้นความยาวฐานก็ต้องเป็นคู่ด้วย นะ อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะครับ ไล่ออกมาแล้วเนี่ยด้านยาวสุดเนี่ยต้องอยู่ในช่วง8 9 10 11เท่านั้นแหละนะครับ มาไล่ดูกัน ฐาน ด้านประกอบมุมยอด ตอนนี้ฐานต้องเป็นคู่ นะครับ และรอบรูปรวมกันต้องได้24ฐานเป็นคู่ก็ไล่จากค่าที่น้อยที่สุดนะครับ เป็นเลข2ฐานเป็น2 24ลบด้วย2เหลืออีก22ทำให้ด้านประกอบมุมยอดซึ่งต้องยาวเท่ากันก็จะเป็น11กับ11ฐานเป็นคู่ค่าต่อไปต่อจาก2ก็4นะ24ลบ4เหลือ20แบ่งเป็นด้านประกอบมุมยอดที่ยาวเท่ากันคือ10กับ10นะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูเนาะ ถ้าแบบนี้ด้านยาวสุดคือ11ก็ยังอยู่ในกรอบนี้โอเคป่ะ สำหรับแบบนี้ด้านยาวสุดเป็น10ก็ยังอยู่ในช่วงตรงนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ6นั่นก็เป็น ด้านประกอบยอดรวมกันก็เหลือ18นะครับ24ลบ6ได้18ก็แบ่งเป็น9กับ9นะครับก็ยังอยู่ในนี้ ด้านยาวสุดจะเป็น9ด้านยาวสุดจะเป็น9นะ คือด้านยาวสุดเนี่ยมันอาจจะเป็น ด้านประกอบมุมยอดหรืออาจจะเป็นที่ตัวฐานก็ได้นะครับ คู่ค่าต่อไปก็คือ8 8 8 8นะ อันเนี้ย มันคือสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปถือเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วหมดนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าทุกรูปถือเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะ แต่หน้าจั่วเนี่ยบางรูปเท่านั้นที่เป็นด้านเท่า นะ เลขคู่ตัวต่อไปนะครับเนี่ยจาก2 4 6 8เลขคู่ตัวต่อไปก็ต้อง10นะ24หักด้านฐานไป10เหลือ14แบ่งเป็นด้านประกอบมุมยอดก็7กับ7นะครับตอนนี้ด้านยาวสุดคือ10มาอยู่ที่ฐานแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับ12เลขคู่ตัวต่อไปคือ12แต่เด็กๆสังเกตครับ ในกรอบของความยาวด้านยาวสุดที่เราคิดไว้เนี่ยมันไม่ได้มี12นะครับ มันต้องน้อยกว่า12ด้านยาวสุดต้องน้อยกว่า12เพราะฉะนั้นอันนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก นะครับ อันนี้ไม่ต้องไล่ละ นะเหตุผลเพราะว่าด้านยาวสุดเนี่ยเต็มที่มันถึงแค่11ครับ ไม่มีทางที่ด้านยาวสุดจะเป็น12ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฐานจะเป็น12ก็เลยเป็นไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงได้ออกมาเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 5ลูกนะครับ เอาแผ่นแรกก่อน ตรงนี้ช่วงนี้ใครกำลังโน้ตอยู่บ้างบอกครูกันแล้ว
ผมครับ
โอเคเสร็จแล้วบอกคุณนะครับแล้วครูจะได้เลื่อนให้นะ